ลือกันไปลือกันไปเรื่อยว่าเรา
ว่าแบบ คู่เราสะบั้นรักกันไปแล้วยังไงคะ
สะบั้นรักกันอีกแล้วอีกรอบ
เออไม่รู้จะตอบอะไรเลยมันก็ ปกติปกติอะค่ะ
เออคือความรักยังเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
เหมือนเดิมปกติอะค่ะ
อาจจะเพราะด้วยว่าพี่เคนเขาไปต่างประเทศหรืออะไรยังไงคะ
อาจจะด้วยค่ะเพราะว่าพี่เคนไปเรียนก็เดือนครึ่งค่ะก็ไปเรียนเหมือนแบบว่าหาความรู้เพิ่มเติมเรื่องภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ แต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบบินไปหาเขาด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะไม่ได้บินไปหาค่ะเพราะว่างาน ก็เริ่มเปิดกล้องแล้วมันก็เลยเวลาไม่ตรงกันเลยค่ะ
ด้วยความที่แบบไม่ได้เขาน์ดาวน์ด้วยกันด้วยอะไรอย่างงี้
ด้วยความด้วยความ
ใช่ใช่ค่ะปีนี้ก็คือเหมือนแบบค่อนข้างต่างคนต่างอยู่เพราะว่าต่างคนต่างมี
ด้วย
plan ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ คือคู่เรามันเป็นคู่ที่แปลกๆแบบว่ามันจะเงียบก็เงียบไปเลยพอมันจะมีภาพคู่มันก็มีออกมาให้หวานมาให้เห็นอะไรเงี้ย
ใช่ๆค่ะ
คนก็เลยแบบสงสัยว่ามันแปลกๆไปไหมกับช่วงนี้ของเราอย่างเงี้ย
อืมก็ไม่แปลกนะคะอาจจะด้วยความที่ความสัมพันธ์มันค่อนข้างแบบคบกันมานานมากๆแล้วด้วยความที่อายุต่างคนต่างก็เริ่มเยอะแล้วมันเลยมีเหมือนกิจกรรมของใครของมันสิ่งที่ตัวเองต้องรับผิดชอบเหมือนความรับผิดชอบมันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยอาจจะไม่ได้เหมือนใช้เวลาอยู่ด้วยกันเยอะเหมือนเราโฟกัสกับหน้าที่การงานของเราเสียส่วนใหญ่ อาจจะด้วยความตรงนี้เราก็เลยไม่ได้มีภาพคู่ไม่ได้ทำกิจกรรมร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเดือนครึ่งที่ไม่ได้เจอกันมันไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับคู่เราใช่ไหม
ใช่ๆไม่เป็นปัญหานะคะ
เอส พอเวลามันมีข่าวอะไรแบบเนี้ยออกมาเราไปคุยกับเคนไหมว่าเอ้ยอีกแล้วนะอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อไม่เคยคุยเลยค่ะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้คุยเรื่องแบบข่าวที่เกิดขึ้นหรืออะไรที่เกิดขึ้นเลยค่ะเหมือนเราอาจจะไม่ได้โฟกัสคืออย่างอันนี้ก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าแบบว่าอ๋อแบบ
อืมเพราะอะไรลูก
มีข่าว
เขาเข้าใจว่ามีข่าวเราก็เพิ่งรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่โดยปกติเราจะไม่ค่อยได้คุยกับไม่ได้คุยกันอยู่แล้วเรื่องเกี่ยวกับข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม แต่สถานะมันก็เป็นแบบเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอืม
เรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนไปค่ะ
อืม
อย่างเวลาต่างกันเราใช้คุยกันเวลาไหนอะไรยังไง
ถ้าที่ไปรอบเนี้ยค่ะคือแทบจะไม่ค่อยได้คุยกันเลย
อืม
ใช่ค่ะอืมไม่ได้คุยกันคุยแค่แบบว่าตอนตื่นก็ทักจะนอนแล้วก็ค่อยทักอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นฟีลประมาณนี้แต่ระหว่างนั้นก็จะไม่ค่อยได้คุยเหมือนด้วยความมันยุ่งด้วยอะค่ะ
เออ
มันมีความเชื่อใจไว้ใจกันอะไรยังไงไหมคะ
อ๋อแบบปกติปกติเลยอะค่ะแต่อาจจะอย่างที่บอกคือด้วยความที่คนมันคบกันมานานแล้วเราอาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์เราโฟกัสกับเรื่องงานบางทีเราก็ลืมไปเลยว่าแบบ
<laughs>
เออ ใช่ค่ะ
กี่ปีแล้วเออ
7แล้วค่ะ
เออ
7แล้วค่ะ
มันเป็นสถานะที่เป็นเพลินเหรอลูก
<laughs> มันเป็นสถานะแบบว่ามันเคยชินอะความรู้สึกหนูทั้งหนูกับพี่เคนก็จะรู้สึกว่าเคยชิน
เออเออ ไม่ใช่เฉยชาใช่ไหม
เฉยชาคือยังไง
คือแบบชิลเกินไปเลย
อาจจะ อาจจะด้วยความที่ชิลทั้งคู่
เออเออเออ
เลยรู้สึกว่า enjoy กับการใช้ชีวิต กับตัวเอง
อืมอืม
ก็หนูรู้สึกว่าดีเหมือนกันค่ะ ดีเหมือนกันที่แบบว่า
มันไม่ได้กดดันตัวเอง
ไม่ได้กดดันตัวเองคือเหมือนก่อนหน้านี้มันใช้ชีวิตแบบด้วยความสัมพันธ์โฟกัสที่ความสัมพันธ์ตลอดแต่พอถึงจุดหนึ่งหนูรู้สึกว่าพอเราโตขึ้นเรามีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นเหมือนพอเราได้ใช้เวลากับตัวเองมากขึ้นเรารู้สึกว่ามันควรที่จะมีเวลาให้กับตัวเองบ้างเหมือนพี่เขาก็รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเขาก็ happy เหมือนต่างคนต่างมีเวลาของตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นค่ะ
เขาเป็น เขาเป็นแบบเราไหม อืม
ใช่เป็นเลยรู้สึกว่าการที่จะต้องห่างกันอ่ะไม่ได้มีปัญหา ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของหนูกับพี่เคนเลยเพราะต่างคนต่างรู้สึกว่ามันโอเค
เฮ้ยเอสแต่เขาก็หล่อนะแล้วเขาไปต่างประเทศคนเดียวว่ะ
ก็ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรก็ใช้ชีวิตของเขาบ้างเราก็ใช้ชีวิตของเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออเออ
เดี๋ยวพี่เคนกลับมาจะมีอะไรหวานๆแบบสยบข่าวลือสักนิดนึงไหม
ค่ะ แงะไม่รู้เลยอะ
เออ
<laughs> ไม่รู้เลยจริงๆค่ะ
เออเออแต่เขาก็ใกล้จะกลับมาแล้วถูกไหม
ใกล้จะกลับมาแล้วค่ะ
เมื่อไหร่คะลูก
กลางกุมภาเอ้ยกลางมกรานี้ค่ะใช่ค่ะ
อืม
เรามี request ของฝากไหม
มีค่ะบอกไปซื้ออันนี้ให้หน่อยไปดูอันนี้ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยฝากซื้อเพราะบางทีที่ไทยมันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอสเธอกลัวไหมกับการที่แบบว่าเราตอนเนี้ยต่างคนต่างใช้ชีวิตอย่างต่างคนต่างอยู่เนี่ยกลัวแบบวันหนึ่งแบบความสัมพันธ์มันจะแบบว่าจืดจางแล้วมันห่าง
ค่ะ
หายไป
กันไปเองไหม
จริงๆก็ เหมือนมันน่าจะเลยจุดนั้นมาแล้วที่ความกลัวเหมือนอาจจะเพราะด้วยความตอนนั้นเราเด็กเราเลยโฟกัสกับความสัมพันธ์ของเราว่าเราอยากจะคบกันไปตลอดรอดฝั่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งที่พอเรารู้สึกเริ่มโตเราเลยรู้สึกว่าอะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดเราแค่ทำณปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดสุดท้ายถ้าความสัมพันธ์มันไม่ work หรือมันไม่รอดอย่างเงี้ยเราก็ยอมรับแล้วเราก็ปล่อยวางเหมือนเราแบบ เหมือนเราเข้าใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเอสเธอร์เคยผ่านจุดหึงหวง
เคยผ่านมาหมดแล้วใช่เคยผ่านมาหมดแล้วค่ะเรารู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์พอเราโตขึ้นเราเลยรู้สึกว่า
งอแงมาหมดแล้ว
มันยังไงก็ได้แค่ขอให้ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอ
เราเคยคุยกันไหมว่าถ้าวันหนึ่งแล้วต่างคนที่ต่างไม่รู้สึกแล้วหรือมีปัญหาอะไรกันเนี่ยเราจะคุยกันแบบตรงๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ไม่เคยมานั่งคุยอย่างงี้ว่าบอกว่าถ้าไม่รู้สึกอะไรแล้วมานั่งคุยกันแต่ว่าเหมือนรู้เหมือนมันรู้ด้วยตัวเองค่ะเหมือนต่างคนพอโตขึ้นมันก็รู้ด้วยตัวเอง
เออ อืม
ค่ะ
โอเคนะ
โอเค อะไรนะคะ ที่บ้านรู้สึกว่าคบกันนาน
มีสะกิดบ้างไหมอยากมี
อยากข่าวดี
อ๋อ
เป็นฝั่งเป็นฝาอย่างเงี้ย
ข่าวดี
ไม่มีเลยค่ะเหมือนพวกคุณพ่อคุณแม่หนูก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่พร้อมเหมือนการงานเราก็เพิ่งเหมือนเริ่มได้กลับมาทำหลังจากโควิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากโฟกัสเรื่องงานให้แบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เออ
ก็ยังคง love love happy เหมือนเดิมเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค
ตลอดเลยเนาะเจอเอเธอร์แบบเจอแต่เรื่องนี้
ใช่